สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีกันย์หรือผู้ที่ผูกลัคนาเราเป็นราศีกันย์นะคะ ในช่วงนะคะ รายปีนะคะ เป็นดูดวงรายปี 2568 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมค่ะ ถึง 21 กันยายนค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan ได้เลยนะคะ ในช่วงปี 2568 นะคะ ชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ Energy นะคะภาพรวมรายปีนะคะของชาวราศีกันย์นะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะใบแรกเป็น The Chariot นะคะNine of Pentacles ค่ะ Page of Pentacles The Sun นะคะ ตัวของ Nine of Pentacles ค่ะ Judgment นะคะ Two of Pentacles นะคะ Five of Swords แล้วก็Six of Wands นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายของคุณนะคะ เป็น Seven of Cups ค่ะลูกตาลเพราะว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ มีโอกาสเข้ามาหยิบยื่นนะคะ เข้ามาเยอะเลย มีช้อยส์เข้ามาเยอะค่ะ ผลลัพธ์ดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใครทำอะไรไว้ก็จะได้ คุณจะได้รับรู้ค่ะ เรียนรู้เติบโตนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสแห่งการลงทุนนะคะ เห็นคุณค่าแล้วก็มีช้อยส์เข้ามาในชีวิตเยอะเลยนะคะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ สิ่งที่เห็นนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีภาวะที่เป็นลักษณะของ งานที่ล้นมือหรือว่ามีภาวะที่ Five of Swords เนี่ยเป็นลักษณะของการที่คุณทำงานแล้วก็อาจจะไม่ได้รับความร่วมมือสักเท่าไหร่ หรือในอดีตเนี่ยคุณเองอาจจะมีลักษณะของการที่แบบ คนที่ทำงานแล้วก็แบบหลายครั้งอะค่ะ คนที่ทำงานประจำเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ คนออกไปแล้วยังไม่มีคนเข้ามานะคะ ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของความเหนื่อยล้า หรือว่าเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะต้องแบบว่าพยุงกับเรื่องของงานของคุณค่อนข้างเยอะอะค่ะ สิ่งที่ตาเห็นนะคะ The Chariot ขึ้นเป็นตรงกลางเนี่ยบ่งบอกว่าคุณมีเลือดนักสู้ค่ะ ตัวชาวของชาวราศีกันนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็โฟกัสไปที่เป้าหมายของตัวเองนะคะ The Chariot เนี่ยเป็นการประสบความสำเร็จ แต่ประสบความสำเร็จครั้งนี้มันมาจากการต่อสู้ของคุณค่ะ Six of Wands ขึ้นมาเนี่ยตาลมองว่าปี 2568 เป็นปีที่คุณจะได้รับโอกาสความสำเร็จนะคะ Judgment เนี่ยสิ่งที่คุณทำไว้ค่ะ Judgment เนี่ยเป็นไพ่เวรกรรมเนาะ เป็นไพ่ที่แบบว่าทำดีก็จะได้ดี หรือว่าถ้าใครทำอะไรลับหลังคุณเนี่ยปีนี้คุณก็จะได้รับรู้ ในเรื่องของการงานเหมือนกันค่ะ คือถ้าบอกคุณทำก่อนหน้านี้แบบมันเหมือนแบบ ต้องแบบงานมันแบบล้นมือแล้วก็คุณก็โฟกัสที่คุณคนเดียวเนี่ยมันเหมือนปีนี้คุณจะได้รับชื่อเสียงได้โอกาสได้เห็นคนเห็นคุณค่าแล้วก็ผลลัพธ์อะค่ะมันจะสร้างโอกาสให้กับคุณมากมายนะคะ Nine of Pentacles ค่ะมันเหมือนแบบเงินก็จะขึ้นเข้ามาหรือว่าในลักษณะของความรู้สึกของการงานเนี่ยค่ะมันก็คือคุณจะโดดเด่นเป็นที่จับตามองนะคะแล้วก็มีความโดดเด่นมากๆค่ะ Queen of Pentacles เนี่ยผลลัพธ์ออกมาดีนะคะควบคุม control สถานการณ์ได้ดีมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ The Sun ขึ้นมาค่ะ เป็นโอกาสแห่งการเติบโตนะคะเป็นโอกาสแห่งการมีชื่อเสียงนะคะจะมีชื่อเสียงมากขึ้นจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องของการงานนะคะที่เคยแบบ เหมือนมีปัญหาอะไรต่างๆที่เคยล้นมือนะคะพอ The Sun ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าเราจะมี power มากขึ้นนะคะถ้าขออะไรหรือว่าอยากได้อะไรเนี่ยมันเหมือนแบบเราจะมี power ในการแบบเหมือน ทำอะไรเนี่ยก็โดดเด่นนะคะถ้าแบบทำงานเนี่ยงานประจำเนี่ยก็แปลว่ามีชื่อเสียงหรือว่ามี power ในองค์กรมากขึ้นนะคะตัวของ Seven of Cups เป็นใบสรุปเนี่ยแปลว่าปีนี้สิ่งที่ชาวราศีกันนะคะประสบความสำเร็จแล้วอะพอ ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะตัวของ Seven of Cups อะมันอาจจะมีตัวเลือกต่างๆเข้ามาหรือมีคนมา offer งานหลายๆอย่างหรือคุณมีโปรเจกต์อะไรหลากหลายสิ่งสำคัญนะคะคือคุณจะต้องโฟกัสไปที่เป้าหมายของคุณเนาะว่าปลายทางของคุณต้องการอย่างไรนะคะมีโอกาสเข้ามาเยอะค่ะสิ่งสำคัญคือคุณต้องเรียง priority อะไรที่เหมาะสมสำหรับคุณอะไรที่ควรทำก่อนทำหลังอันนี้อาจจะเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ชาวราศีกันย์ควรโฟกัสเนาะในเรื่องของ ถ้าเป็นคนที่ทำงานในเรื่องของ ธุรกิจส่วนตัวหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะแปลว่าคุณจะต้องบริหารจัดการเวลาของคุณให้ดีค่ะ Two of Pentacles งานอาจจะล้นแล้วก็ Five of Swords เนี่ยอาจจะมีคนที่เทงานคุณหรือว่าเป็นคนที่แบบลูกค้าที่หลีกลี่หนีหน้าไปหรือว่าคนที่แบบเคยแบบว่ารับปากไว้ค่ะเขาก็ไม่มาช่วยเนาะแต่ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงมากขึ้นด้วยนะคะสิ่งสำคัญนะคะคือคุณจะต้องโฟกัสที่เป้าหมายนะคะว่าปลายทางของคุณต้องการอย่างไรนะคะชื่อเสียงเงินทองที่กำลังจะเข้ามาค่ะมันมาพร้อมกับ โอกาสดีนะคะแล้วก็มีจังหวะดีๆที่คุณจะต้องเลือกค่ะแต่ว่าปลายทางของคุณนะคะสำหรับชาวราศีกันนะแต่รู้สึกว่างานเนี่ยมันจะมีโอกาสเข้ามาหลายอย่างแต่ว่าอยากให้คุณโฟกัสค่ะว่าปลายทางของชีวิตของคุณนะต้องการแบบไหนชีวิตที่สว่างแสงสว่างของคุณเป็นแบบไหนหรือว่าชื่อเสียงแบบไหนที่คุณต้องการนะคะวันที่เราโดดเด่น นะคะทั้งแบบไม่ว่าทำงานประจำหรือว่าตัวที่เป็นทำงานที่แบบเป็นฟรีแลนซ์หรือเจ้าของกิจการนะคะวันที่เราโดดเด่นนะคะมันเหมือนช่วงเวลาแห่งขาขึ้นของคุณเลยค่ะสำหรับปีนี้แต่ว่าก็อย่าลืมที่จะเก็บโฟกัสเงินทองหรือว่า เก็บหอมรอมริบไว้ด้วยนะคะแต่รู้สึกว่า Nine of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบางทีเนี่ยสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์อาจจะมีโอกาสที่แบบพอเงินเข้ามาค่ะเราก็อยากจะปลนเปลือตัวเองแต่ก็ไม่ได้มองว่าการสุรุ่ยสุร่ายการแบบปลนเปลือตัวเองเป็นเรื่องผิดนะคะแต่ก็อย่าใช้เงินเกินตัวเกินไปอย่าให้โฟกัสไปที่เป้าหมายปลายทางของเราแล้วก็เวลาที่มันมีของหลายอย่างเวลาเรามีเงินมี power ขึ้นมาเราสามารถมี power of spending นะคะคือ มีกำลังซื้อที่สามารถที่จะแบบเลือกอะไรก็ได้เนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่สำคัญนะคะมันเป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆหรือเปล่าอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะเหมือนบางคนอย่างเงี้ยเพื่อนตายอย่างเงี้ยค่ะอยากได้กระเป๋าสีขาวหรือสีดำนึกออกไหมบางทีแบบ ใบเดียวกันเลยค่ะยี่ห้อเดียวกันนะคะคือตัวเองอะใจอะชอบสีขาวแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วอะสีดำมันก็จะไม่สกปรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปลายทางของเราคือถ้าเราซื้อแล้วมันจบอะอันนี้ก็คือจบนะแต่ว่าถ้าซื้อแล้วแบบยังมาคิดถึงสีขาวอยู่อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะสิ่งสำคัญนะคะของราศีกันนะเนาะเรื่องของการเงินเนาะเรารู้สึกว่าช่วงแรกอาจจะเป็นเงินหมุนหรือว่าคนที่แบบว่าเคยแบบ เคยแบบช่วยเหลืออะไรเงี้ยมันจะหนีไปแต่ว่าหรือว่าลูกค้าค่ะเงินอาจจะมี ลูกค้าบางคน อาจจะแบบหายไปอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่ามันทำให้คุณนะคะเรียนรู้หาใหม่แล้วก็มีโอกาสได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมนะคะการเงินเนี่ยสำคัญคือเงินมีค่ะแต่ว่าต้องบริหารจัดการให้ดีด้วยเนาะแต่รู้สึกว่า มันสามารถเอาไปต่อยอดลงทุนได้ค่ะแล้วก็อยากให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินว่าบางทีเราอาจจะใช้เงินเกินตัวถ้าเป็นในเรื่องของการลงทุนอะอะไรที่มันดู แพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเรามันเป็นการลงทุนได้นะคะแต่ว่าก็ต้องดูโฟกัสที่ตัวเองด้วยค่ะลองดูความสามารถหรือว่าลงทุนกับสิ่งที่เรารู้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเพราะตอนรู้สึกว่าเหมือนแบบพอมันมีอะไรสมมติมีเงินเข้ามาเยอะอะค่ะสำคัญก็คือต้องเรียกว่าเราจะเอาเงินของเราไปลงไปตะกร้าไหนเนาะก็อยากโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเองด้วยอย่าลืมโฟกัสที่ตัวเองนะคะถัดไปนะคะในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยจริงๆปีนี้จะเป็นปีที่คุณมี choice นะคะมีเสน่ห์อาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนแล้วก็การเห็นjudgment ขึ้นมาเนี่ยเรา The Sun แล้วก็ Six of Wands เนี่ยเป็นลักษณะของการที่เจอคู่ที่ใช่นะคนที่ใช่คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยแต่สิ่งสำคัญนะคะคนอาจจะไม่ได้เข้ามาแบบ คนเดียวไงทีเนี้ยคือถ้าเป็น สมัยนี้เนาะมันเป็นเรื่องปกติที่อาจจะมีคนคุยเข้ามาหลายคนนะคะอยากให้โฟกัสที่เป้าหมายมีปลายทางที่เดียวกันเลือกคนที่เห็นคุณค่าของเราแล้วก็คนที่ชัดเจนกับเราเท่านั้นเนาะใครมาหายหายหรือ เข้ามาแบบ on on off off อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องพิจารณาแต่ถามว่ามีแฟนได้ไหมปีนี้มีได้นะคะแล้วก็แต่ว่ามันมี choice เข้ามาสำคัญคือเลือกให้ถูกคนเนาะเป้าหมายปลายทางของคุณคืออะไรอยากให้โฟกัสไปตรงนั้นค่ะส่วนของคนมีคู่ค่ะอาจจะต้อง ระวังในเรื่องของ การไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือว่าเป็นลักษณะของการที่ เหมือนวุ่นวายกับงานหรือว่าโฟกัสที่งานค่อนข้างเยอะนะคะแต่ไม่ได้เห็นว่าจะมีภาวะที่จะทะเลาะกันถึงขั้นเลิกลาแต่มันบางทีมันเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรา รู้สึก เขาเรียกว่า กังวลใจหรือคนรักอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นความสำคัญของกันและกันนะคะ Five of Swords ขึ้นมาเนี่ยบางคนมีทัศนคติที่แบบว่าไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้นะจริงๆอ่ะไม่ต้องแบบอยู่แบบสวยๆอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะจริงๆไม่ได้นะสำหรับความรักเนาะแล้วรู้สึกว่าสำคัญนะคะคือเติมเต็มคุณค่าของกันและกันแล้วก็ Judgment The Sun แล้วก็ Six of Wands นะคะแต่รู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ถ้าสมมติใครแบบคบกันมานานแล้วอ่ะก็สามารถที่พัฒนาไปเป็นลักษณะของการที่แบบแต่งงานมีครอบครัวมีลูกอย่างเงี้ยค่ะปีนี้ก็ถือว่าจะปังมากนะแต่ Seven of Cups น่ะมันเหมือนกับเป็นใบสรุปเนาะแต่รู้สึกว่าความรักมันอาจจะแบบเหมือนกลายเป็นไม่ใช่ priority ของคุณหรือเป็นลักษณะของการที่คุณนะคะไม่ได้โฟกัสมันมากพอบางทีต้องระวังไว้นิดนึงเนาะมายิ่งโดยเฉพาะเรื่องของความคิดหรือ mindset อะค่ะถ้าความรักของคุณนะคะก็คือต้องเห็นคุณค่าของกันและกันละเติมเต็มความรักที่ดีหรือว่าถ้าแบบจะดึงดูดความรักดีๆอะค่ะคุณก็ต้องแบบกลับมาดูแลตัวเองสิ่งที่ตั้นเห็นนะคะก็คือกลับมาดูแลตัวเองให้สวยงามทำตัวเองให้สดใสมันก็จะดึงดูดความรักดีๆเกิดขึ้นได้สำหรับคุณนะคะสำหรับคนมีคู่ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะอยากให้ ลองปรับในเรื่องของ balance ของร่างกายเนอะแล้วก็แบบเรียง priority ในเรื่องของ การดูแลสุขภาพของคุณด้วยจะเป็นที่ตาลเห็นเนี่ยเป็นลักษณะของบางคนจะแปลว่าเป็นโรคกรรมแต่สำหรับตาลเนี่ยตาลมองว่ามันเป็นลักษณะของโรคของพฤติกรรมค่ะโรคของพฤติกรรมคืออะไรไขมันเบาหวานหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าปรับพฤติกรรมได้ สุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นด้วยนะคะหาเวลาไปสปาบ้างหาเวลาไป เจอแดดบ้างนะคะก็จะเป็นอะไรที่ดีนะคะแต่ก็อย่าแบบ burn ตัวเองมากเกินไปมันก็จะแบบ เขาเรียกอะไรนะผิวก็จะเสียได้เหมือนกันนะคะฉะนั้นนะคะ สิ่งสำคัญในเรื่องของสุขภาพเนี่ยคือโฟกัสไปที่เป้าหมายแล้วก็ปรับ balance ในชีวิตให้ดีนะคะแล้วก็ความเครียดอันนี้อาจจะต้องปรับนิดนึงค่ะการหยิบไพ่ให้เพิ่มเติมนะคะ12เดือนต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูหน้าไพ่กันค่ะมกราค่ะ King of Cup ขึ้นมานะคะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นค่ะ King of Cup เนี่ยเป็นลักษณะผู้ใหญ่ใจดีที่มา support สนับสนุนก็ได้นะคะในมกราคมคุณอาจจะเจอคนคนนั้นหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนคนนั้นได้ค่ะ King of Cup เนี่ยเป็น energy ของคนที่มาแบบใจดีมีเมตตานะคะอาจจะเป็นคนรักก็ได้เป็นเจ้านายก็ได้นะคะก็ให้โอกาสดีๆสำหรับคุณค่ะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะFive of Swords ขึ้นมานะคะเป็นภาวะที่คุณเองค่ะอาจจะต้อง มีความมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้นค่ะ Five of Swords เนี่ยในบางกรณีอย่างที่ตันเคยบอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่า Five of Swords ถ้าเป็นคนลักษณะของคนที่ทำงานประจำเนี่ยบางครั้งบริษัทอะค่ะคือเหมือนคนออกไปยังไม่มีคนเข้าแต่ว่าคุณน่ะทำได้ไหมทำได้ แต่ว่าจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ หรือบางคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยแต่เคยเจอคนที่ได้ใบนี้นะคะ คือลักษณะคือ เหมือนถอดหุ้นหรือว่าลูกค้าหายไปลูกค้าที่รับปากไว้หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าคุณประสบความสำเร็จได้ไหมสำเร็จได้ มันมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวเองนะคะ ถัดไปค่ะเดือนมีนาคมนะคะ Six of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ใครรอคอยการกู้ยืมเงินนะคะ ก็จะมีโอกาสในการ กู้ยืมเงินผ่านเนาะหรือว่าในอีกมุมค่ะ Six of Pentacles เป็นการเสียสละถ้าช่วงเวลาของเดือนนี้ค่ะ คืออาจจะมีโอกาสในการไปทำบุญทำทานนะคะ หรือในอีกมุมนึงค่ะ อาจจะมีการกู้ยืมเงินนะคะ อาจจะมีการเสียสละบางทีการทำงานแบบเสียสละคืออะไร คือวันนี้เราให้เขาไปให้มากกว่าที่จะได้รับนะคะ บางทีวันนี้หลาย ๆ เคสถ้าบอกว่าเฮ้ยเราให้มากกว่าที่ได้รับได้ยังไง ในความเป็นจริงอะค่ะหลาย ๆ ครั้งมันเป็นลักษณะของการหว่านพืชไปก่อนนะคะ ผลน่ะอาจจะตามมาทีหลังแล้ววันนี้เราอาจจะทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่ เหมือนออกดอกออกผลณเวลานี้เท่านั้นเองนะคะ เดือนเมษายนค่ะ Nine of Cups ขึ้นมาเป็นช่วงเวลาแห่งความ บันเทิงนะคะ เป็นลักษณะของความสุขที่เข้ามาได้นะคะ เป็นจังหวะดีๆนะคะ อาจจะมีปาร์ตี้งานเลี้ยงสังสรรค์หรือว่ามีเจอกับคนที่เป็นลักษณะของหนุ่มเจ้าสำราญเข้ามา หรือตัวคุณเองค่ะ อาจจะ happy มีความสุขนะคะ ไปปาร์ตี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ถัดไปค่ะเดือนพฤษภาคมค่ะ Page of Swords ขึ้นมาค่ะ อาจจะมีไอเดียความคิดเรื่องสร้างสรรค์ใหม่ๆ หรือค่ะมีโปรเจกต์อะไรอะไรใหม่ๆ หรือเป็นจังหวะที่คุณนะคะจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ใครแบบว่าทำธุรกิจนะคะ หรือว่าจะลงคลาสใหม่ หรือว่าถ้าใครเรียนนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนพิเศษต่างๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นได้ค่ะ ถัดไปนะคะ เดือนของมิถุนายนค่ะ Strength ขึ้นมาจะเป็นช่วงเวลาที่คุณควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีมีความมั่นคงในตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นคนช่วงเวลาแห่งความโดดเด่นจะมีความเป็น leadership มีความเป็นผู้นำนะคะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีในชีวิตค่ะนะคะ ถัดไปนะคะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคม Five of Swords เนี่ยช่วงนี้จะต้องระวังช่วงซับจางค่ะ Five of Swords เนี่ยเป็นภาวะที่ ขัดสน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าขัดสนในที่นี้บางทีความขัดสนของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่เป็นช่วงเวลาแห่งการคุณที่ต้องอดทนหรือว่ารู้สึกแบบว่าต้องมีความอดทนตรงนี้นะคะ หรือในอีกมุมหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักค่ะเป็นช่วงเวลาที่คนน้อยอกน้อยใจ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแบบ ไม่มีค่านะคะ หรือรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบคนรักอาจจะไม่เห็นค่าของเรา หรือเราไม่แบบมีค่าสำหรับเขาไหมอะไรประมาณนี้ค่ะได้นะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ใครไม่เห็นคุณค่าของคุณ คุณต้องเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ เรามาดูดวงล่วงหน้าเนอะคือฟ้าพันธะมันจะเกิดขึ้นเดือน เดือน 7เนาะกรกฎาคมฉะนั้นน่ะถ้าเรา plan แล้วเรารู้ว่าเราจะมีการ short ได้อะถ้าวางแผนกันมาดีๆอะค่ะช่วงนี้มันอาจจะผ่านหนักเป็นเบาได้นะคะหรือลงทุนในช่วงนี้อาจจะขาดทุนฉะนั้นก็ต้อง consider เรื่องของการลงทุนในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นพิเศษนะคะเดือนสิงหาคมค่ะ Death and Rebirth นะคะ Death and Rebirth ไพ่สำหรับนี้เป็น Death and Rebirth นะไม่ใช่ตายอย่างเดียวนะคะแต่เป็นการตายเพื่อเกิดใหม่นะคะในมุมนี้ค่ะ1คือระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ2นะคะคืออาจจะหมด passion ในเรื่องของการงานก็ได้หรือว่าอาจจะมีใครหายไปนะคะทำให้เราก่อนได้เรียนรู้หรือว่าเติบโตไปอีกระดับหนึ่งได้ค่ะบางคนเนี่ยทางธุรกิจเราก็ตัดจบในเรื่องของเดือนนี้นะคะบางธุรกิจที่มันไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ให้ผลกำไรเท่าที่ควรนะคะคุณอาจจะเป็นการตัดใจตัดจบหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic นะคะคุณก็อาจจะตัดจบแล้วเป็นการ rebirth นั่นแปลว่าเราได้เกิดใหม่วันที่สิ่งหนึ่งหมดไปอะค่ะมันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะหรือถ้าใครแบบหมด passion กับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจะหางานใหม่เหมือนหมดใจกับที่นี่ก็จะหางานใหม่ได้นะคะถัดไปนะคะเรื่องของ เดือนนะคะกันยานะคะ Two of Wands ขึ้นมาเนี่ยเป็นช่วงจังหวะเวลาแห่งการหาโอกาสใหม่ๆนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีอาชีพเสริมนะคะหรือนะคะถ้ารอคอยคู่อยู่อะค่ะเป็นจังหวะที่จะเจอคู่จากออนไลน์ต่างๆได้นะคะตัวของเดือนตุลาคมนะคะ Two of Swords เป็นช่วงเวลาแห่งการสับสนนะคะวุ่นวายใจอยู่พอสมควรคุณยังไม่รู้ว่าไปซ้ายหรือไปขวาดีหรือมีทางเลือกเข้ามาในชีวิตนะคะถัดไปนะคะเดือนพฤศจิกายน Nine of Swords เป็นช่วงเวลาแห่งความเครียดนะคะบางทีมันเหมือนเป็นช่วงเวลาการสับสนอะซึ่งต่อเนื่องถ้าดูดีๆเนี่ยมันมีความแบบต่อเนื่องอยู่อะค่ะเป็นช่วงเวลาแห่งการเลือกนะคะแต่ว่า ตัวของ ตุลาค่ะแล้วก็พฤศจิกาเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันเนาะมีความสับสนมีความวุ่นวายใจแบบมันไม่ยังมีความไม่มั่นใจยังอยู่กับฝันร้ายของตัวเองนะคะ Nine of Swords ต้องระวังอีกอันนึงก็คืออาการของการนอนไม่ค่อยหลับหรือว่ามีความเครียดค่อนข้างสูงค่ะแต่ Nine of Swords ตรงนี้ ถ้าดูดีๆอะค่ะมันเป็นเรื่องของความคิดเนาะไม่มีดาบอันไหนที่มาจิกเราหรือว่าตัวของกาตรงนี้ค่ะไม่ได้มีอันไหนที่มาจิกเราเนาะแต่ว่ามันเป็นความคิดของเราที่แบบว่าทำให้เราหวั่นไหวหรือว่าแบบว่ามีความเครียดอยู่ในใจนอนไม่ค่อยหลับได้นะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะคือต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้แล้วก็เรียนรู้ ให้อยู่กับปัจจุบันเนาะแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะสำหรับช่วงเดือนธันวาคมค่ะจบดีนะตัวของ Ten of Swords ขึ้นมาค่ะเป็นช่วงเวลาแห่งครอบครัวหรือกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งใช้เวลากับครอบครัวนะคะการงานก็อาจจะเหมือนกลับมาอยู่ในสังคมที่ดูเหมือนเป็นครอบครัวของเราได้เจออะไรที่ดีๆอีกครั้งนะคะหรือทำธุรกิจกับครอบครัวก็เป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีกันย์ค่ะแต่ว่าแบบปีนี้นะคะชาวราศีกันย์อาจจะมีเรื่องมีราวอะไรอยู่ในระหว่างปีบ้างแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะชีวิตของคุณนะคะจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะอะไรที่ไม่ใช่อาจจะจบไปนะคะอาจจะทำให้ มันเป็นอุปสรรคเล็กๆที่ทำให้คุณได้เติบโตแล้วก็ก้าวไปอีกครั้งหนึ่งค่ะเชื่อมั่นเสมอเนาะส่วนตัวเนี่ยเชื่อมั่นเสมอว่าปัญหาที่เข้ามาค่ะมันทำให้เราเติบโตไปอีกระดับวันหนึ่งอะค่ะชีวิตเราอะดวงของคนเราอะมันไม่ได้ดีไปตลอดมีทั้งวันที่ดีวันที่ร้ายแต่เรียนสิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้แล้วก็เติบโตกับมันซึ่งตาเชื่อว่าปีนี้ของชาวราศีกันอะก็จะเป็นปีที่คุณได้เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งและมีความสุขในที่สุดนะคะโอเคตั้นถัดไปนะคะตอนหยิบไพ่ถามนะคะขอเรื่องของคำแนะนำในแต่ละด้านมาให้นะคะในเรื่องของการงานค่ะสิ่งที่ชาวราศีกันต้องเรียนรู้ในปีนี้นะคะแต่รู้สึกว่าจะซันขึ้นมาเนี่ยคุณจะมีความโดดเด่นเนาะวันที่คุณมีชื่อเสียงนะคะสิ่งที่คุณจะต้อง เรียนรู้คือการแบบไม่สนไม่แคร์ค่ะบางทีคอมเมนต์บางอย่างหรือว่าคนรอบข้างที่เขาอาจจะอิจฉาหรือว่าคนที่เห็นต่างอันนี้เราจะต้องแบบ no สน no care บ้างแล้วก็ The Star ขึ้นมาค่ะคืออยากให้อยู่กับความหวังอยากให้เห็นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ Six of Swords เนี่ยอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานมันมีแต่ทุกอย่างจะคลี่คลายด้วยกาลเวลาค่ะEight of Cups นะคะแล้วก็ Ten of Pentacles ขอให้คุณโฟกัสไปที่เป้าหมายปลายทางตาม passion ของคุณเนาะแล้วก็ครอบครัวหรือเงินหรือเป้าหมายอะค่ะให้โฟกัสไปที่ความมั่งคั่งของตัวเองหรือว่าครอบครัวของตัวเองความสุขของตัวเองค่ะฉันเชื่อว่าปีนี้เป็นปีที่งานอะมันจะเด่นแหละแต่ว่าสิ่งสำคัญคือมันมาพร้อมงานที่เข้ามาเยอะมันพร้อมกับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาด้วยเพราะว่ายิ่งเราอะในความเป็นจริงค่ะยิ่งเราแก้ปัญหาได้เท่าไหร่ผลลัพธ์การเงินของเรามันก็จะดีขึ้นเท่านั้นงานทุกอย่างอะค่ะงานทุกที่อะมีปัญหาแม้กระทั่งทำงานกับแบบครอบครัวหรือว่าทำงานส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่เนาะก็ยังมีปัญหาอยู่ฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญคือการเรียนรู้เติบโตแล้วก็โฟกัสไปที่เป้าหมายของตัวเองค่ะ passion ของตัวเองนะคะถ้ามีโอกาสก็ลองหาไอเดียจากต่างประเทศหรือว่าหาจากแบบสื่อต่างๆนะคะก็ทำให้คุณได้ไอเดียความคิดเรื่องสร้างสรรค์จากตรงนั้นได้นะคะถัดไปค่ะในเรื่องของการเงินนะคะอะไรแนะนำอะไรเรื่องการเงินให้กับชาวราศีกันย์นะคะหนึ่งคือจะ อีกนะคะคือ เขียนออกมาค่ะแล้วก็ The Lover นะคะเรียงลำดับจากความรักความชอบนะคะบางทีการเงินนะคะอาจจะต้องแบบอะไรเป็น priority ของเรานะคะปีนี้เราเห็นว่าเงินจะมีโอกาสในการเติบโตโดดเด่นแล้วก็แต่สิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะคือการลงทุนในสิ่งที่เรารักนะคะสิ่งที่เราชอบเราขยับขยายจากตรงนั้นแล้วก็ให้ตัดสินใจในเรื่องของการเงินจากแบบสติปัญญาความเป็น structure นะคะคิดแบบผู้ใหญ่นะคะแล้วก็วางแผนให้มันเป็นระเบียบนะคะมันก็จะทำให้การเงินของคุณเติบโตได้อย่างดีค่ะ The Empress ขึ้นมาเนาะเรารู้สึกว่าเป็นไพ่ของความแบบอุดมสมบูรณ์เป็นการเติบโตไปอีกระดับหนึ่งนะคะถ้าอยากให้ได้การเงินดีต้องวางระบบค่ะแล้วก็เขียนออกมาว่าเป้าหมาย1 2 3 4คุณจะทำอะไรหรือว่าวางแผนการเงินไว้ตั้งแต่ต้นชาราศีกันย์จะเก็บเงินได้ในที่สุดนะคะ ถัดไปค่ะเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนาะ energy ของคนโสดเนี่ยตามว่าสิ่งที่ไพ่แนะนำเนาะคืออยากให้คุณเชื่อว่า รักแท้มีจริงอะชัวร์ครับขึ้นมาแต่คนที่รักเรามีศีลเสมอกับเรามีจริงค่ะคนที่รักเป็นพ่อแม่ของลูกมีจริงค่ะแล้วก็ Three of Wands อะอยากให้โฟกัสที่เป้าหมายสิ่งที่ไพ่แนะนำสำหรับคนโสดนะคะหนึ่งคืออย่าลังเลสงสัย Two of Swords เนาะแล้วก็ Five of Cups อย่าจมอยู่กับอดีตอย่าเสียดายอดีตอย่าแบบ หวนรำลึกอยู่อดีตอย่างนั้นไม่ได้อยากคุณเชื่อมั่นค่ะว่าปลายทางของคุณเนี่ยมีคนรักที่ดีรอคุณอยู่ถ้าคุณแบบข้ามผ่านเรื่องนี้ไปได้เรื่องความดราม่าความ toxic อะไรต่างๆหรือกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ชีวิตของคุณก็จะเจอคนรักที่ดีได้เนาะถัดไปค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะแนะนำอะไรสำหรับคนมีคู่เนาะหนึ่งคือการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ Five of Wands ขึ้นมาเนี่ยชาวราศีกันย์อาจจะมีความทะเลาะเบาะแว้งกับทางแบบ ในหลายๆเรื่อง กับคนรักอะค่ะปีนี้อาจจะมีปากเสียงได้นะคะ Five of Wands เนี่ย Wands จริงๆเนี่ยมันเป็นไพ่ของ passion passion อาจจะต่างกันหรือว่ามีความคิดเห็นที่คนละมุมเนาะแต่สิ่งสำคัญนะคะที่ไพ่บอกก็คืออยากให้ระวังเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งบางทีอะเราแค่มองคนละมุมแค่นั้นเองสองคือให้เติมเต็มในเรื่องของความรักค่ะเห็นคุณค่าเติมเหรียญให้กันและกันได้นะคะจะใช่ออดขึ้นมาค่ะความรักมันต้องต่อสู้ค่ะมันต้องแบบไปด้วยกันนะคะต้องแบบเป็นทีมเดียวกันนะคะถ้าดูจาก Chariot นี้เนาะมากับตัวของม้าค่ะรถม้าเนาะมันมีทั้งขาวแล้วก็ดำเราอาจจะแตกต่างกันแต่เราไปทางเดียวกันได้นะคะ Five of Nine of Swords ค่ะ Nine of Swords ขึ้นมาแล้วก็ Five of Swords เนี่ยต้องระวังเรื่องคำพูดนะบางทีแบบว่าไม่สนไม่แคร์หรือว่าคำพูดที่พูดเร็วๆนะคะหรือว่าแบบพูดไปไม่คิดอะไรเงี้ยมันอาจจะไปบาดใจสร้างความแบบร้าวฉานให้กับความรักของคุณได้ฉะนั้นเนี่ยให้แนะนำให้คุณนะคะมีสติกับมันด้วยนะคะมีอยู่กับความรักดีๆด้วยแล้วก็ ตัวของ Page of Wands ขึ้นมาค่ะลองหากิจกรรม activity ทำร่วมกันหรือว่าลองทำโปรเจกต์อะไรร่วมกันสักอย่างหรือหา activity ที่แบบมีจังหวะหรือว่ากิจกรรมอะไรที่แบบว่ากลับมาเป็นเด็กอีกครั้งจะทำให้ความรักของคนมีคู่ชาวราศีกันย์ดีขึ้นนะคะแต่ว่าการทะเลาะกันไม่แปลกการที่แบบเราแบบพูดจาแล้วแบบอันเนี้ย พูดจาแล้วแบบไม่เข้าหูอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วแต่ว่าสำคัญนะคะคือเราต้องกลับมาว่าปลายทางของเรายังมีเขาอยู่หรือเปล่าถ้าปลายทางของเรายังมีเขาอะค่ะอย่าลืมที่จะขอโทษอย่าลืมที่จะ เห็นคุณค่าของกันและกันเติมเด็ดของกันและกันอยู่เสมอนะคะถัดไปนะคะในส่วนของสุขภาพค่ะสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะสำหรับชาวราศีกันเนาะคือออกไปเที่ยวค่ะออกไปเดินทางค่ะแล้วก็อย่าเป็นเดอะแบกให้มากเนาะแล้วก็ลองหาในสิ่งที่ ลองหา activity ทำดูค่ะแล้วก็วางแผนวาง structure ได้นะคะในช่วงของสุขภาพเนี่ยถ้าใคร มีโอกาสเป็นคุณแม่ได้นะในเพรสเนี่ยก็คือ มีโอกาสตั้งครรภ์ได้เหมือนกันในอีกมุมหนึ่งค่ะใครตั้งครรภ์นะคะก็อยากให้ลอง ให้แบบเหมือนจิตใจเรามันอยู่ในมุมของบวกเสมอนะคะอย่าแบกอะไรมากเกินไปอย่าคิดมากก็เกินไปนะคะสิ่งสำคัญคือวาง structure วางให้มันเป็น strategy อะค่ะเหมือนถ้าเราอยากดูแลสุขภาพเราค่ะต้องวางแผน1 2 3 4ว่าวันนี้เราจะทำอะไรแล้วก็อย่าลืมให้มีเวลาที่ตัวเองได้จอยได้พักในมุมที่แบบเป็นงานอดิเรกบ้างไปเดินเล่นไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยบ้างค่ะเราก็เดินทางบ้างนะคะก็จะทำให้แบบสุขภาพของคุณดีขึ้นได้นะคะอย่าแบกอะไรมากเกินไปนะคะลองกระจายงานความเครียดหรือว่าลองบริหารจัดการเรื่องของเวลาของคุณให้ดีนะคะมันจะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นได้ค่ะต่อไปนะคะในเรื่องของการทำบุญนะคะมาหยิบไพ่ค่ะให้เขาว่าอะไรเราเฮงเราปังเนาะสำหรับชาวราศีกันย์ค่ะหนึ่งเลยนะคะคือบริจาคให้กับคนตาบอดนะคะหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาต่างๆนะคะบริจาคใครทำแว่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะแล้วก็ Magician นะคะ Five of Swords Nine of Eight of Cups แล้วก็ King of Pentacles เนาะหนึ่งคือให้ความรู้นะคะสองก็คือให้โอกาสสำหรับคนที่แบบว่า ชีวิตเขามีปัญหาค่ะเป็นการบริจาคในเรื่องของให้คำปรึกษาก็ได้นะให้ในเรื่องของวิทยาทานต่างๆหรือว่าในอีกมุมนึงค่ะมีโอกาสเนี่ยเป็น บริจาคให้กับคนที่อยู่ห่างไกลนะคะหรือว่าตัวของKing of Wands แล้วก็ Nine of King of Pentacles ค่ะแต่ยังบอกว่ามันมีโอกาสในการที่แบบว่าทำบุญใหญ่โดยแบบเราเป็นประธานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นกฐินผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะหรือว่าเราเป็นตัวตั้งตัวตีในการแบบเป็นหัวหน้าในการแบบบริหารจัดการหรือว่าเป็นตัวแบบคนที่แบบระดมทุนอะไรต่างๆเนี่ยค่ะสร้างเงินให้กับแบบ ให้เป็นการบริจาคครั้งยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าจะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณได้ค่ะแต่อย่างที่บอกมาตลอดแหละค่ะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรมันได้หมดเลยค่ะขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยแล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่อุปการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลค่ะส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อไลน์พี่แช่เขาไลน์แอด tarotbyluktan ได้เลยนะคะสุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสิ่งเสมอเจอกันสวัสดีค่ะ